สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็สี่โมงแลงแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ป้าอรก็จะมาถอนหญ้านะคะ ออกจากแปลงหอมนะคะ หอมแบ่งป้าอรนะคะ หญ้าก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี วันนี้ก็จะถอนแปลงนี้ก่อนนะคะ ทุกท่าน นี่ก็เป็นอ้อยนะคะ อ้อย เดี๋ยวป้าอรก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดออก จะได้ไม่งำแปลงผักเนาะค่ะเนาะ ผักก็กำลังแทงยอดนะคะกำลังแตกยอดขึ้นมา นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอรถอนหญ้าออกแล้วป้าอรก็จะ เอาปุ๋ยนะคะ ลงใส่นะคะ นี่นะคะหญ้าป้าอรถอนออก แปลงนี้ป้าอรว่าจะหว่านผักใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เสียหญ้าออกแล้วนะคะ ก็จะยกแปลงนะคะ จะยกแปลงใหม่ ก็จะหว่านผักนะคะ ผักหอมชีนะคะ คนลาวก็เรียกผักหอมป้อมนะคะเนาะ แต่ก่อนจะยกแปลงก็จะถอนหญ้าออกก่อนนะคะ งานเยอะแยะเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี บ้านข้างๆนี้ก็เป็นบุญนะคะ คุณ เอฟ ซี คุณ เอฟ ซี คงจะได้ยินนะคะเนาะเสียงเพลงนะคะ เสียงเพลง ก่อนถอนหญ้านะคะป้าอรก็ตัด ใบอ้อยออกก่อนนะคะ คุณ เอฟ ซี ตัดใบอ้อยออกก่อนเนาะ จะได้ไม่ต้องหงำนะคะหงำต้นหอมป้าอร ป้าอรก็จะถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้า เอฟ ซี คงจะได้ยินเสียงเพลงเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นบุญนะคะ เป็นบุญ บุญหมู่บ้านข้างๆนี่นะคะ โดนน้ำแล้วก็จะแทงยอดขึ้นมาอีกนะคะเนี่ยยอดอ้อยเนี่ย บอนก็ตัดออกตลอดนะคะ ตัดออกตลอดเลย จะได้ไม่หงำผักหอมป้าออน ก็หมด หมดแปลงนี้แล้วก็คงจะ ไม่ได้ปลูกอีกแล้วนะคะ ป้อนหมายถึงหอมนะคะหอมเพราะว่า พันหอมก็หมดแล้วนะคะพันหอมก็หมดแล้ว พันหอมที่คุณ เอฟ ซี ส่งมาให้ก็หมดแล้วนะคะหมดแล้ว ป้อนก็ต้องหยุดนะคะเนาะ หยุดปลูกหอม ก็โอเคเนาะค่ะเนาะ ตัดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดอ้อย โล่งเลย ถ้าโดนน้ำแล้วก็จะขึ้นอีกนะคะเนี่ย เพราะว่าป้าออนเคยตัดนะคะหลายรอบแล้ว จะได้ไม่งำต้นหอมป้าออน <coughs> มาค่ะมาช่วยป้าออนถอนหญ้านะคะถอนหญ้า ออกจากแปลงผักหอมนะคะ ถอนหญ้าออกแล้วก็จะเอาปุ๋ยนะคะใส่ ก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียนะคะปุ๋ยยูเรีย เม็ดออกขาวๆนะคะคล้ายๆกับปุ๋ยเกลือเนาะ ก็จะผสมน้ำนะคะใส่ ใส่ช้อนหนึ่งนะคะต่อต่อบัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะน้ำก็บัวหนึ่ง ปุ๋ยก็หนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อน ก็ตีให้ ละเอียดนะคะตีน้ำให้ละเอียดแล้วก็จะมาลดนะคะ หลังจากที่ป้าอรนะคะถอนหญ้าออกก่อนเนาะ นี่นะคะต้นหอมจะได้ แตกยอด แตกกอนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สวนหอมป้าอร ก็ล่าสุดนะคะล่าสุด หมดหมดนี้ก็หมดเลยนะคะหอมป้าอร คุณ เอฟ ซี ส่งมาให้ป้าอรป้าอรก็ปลูกปลูกปลูกนะคะ ก็เพื่อนบ้านก็ขอแบ่งไปปลูกป้าอรก็แบ่งให้นะคะแบ่งให้ เดี๋ยวป้าอรพาคุณ เอฟ ซี มาดูใกล้ๆนะคะ ถอนหญ้าออกจากแปลงหอม นี่ค่ะ ก็จะเป็นหญ้าหลากหลายชนิดนะคะจิ้มขึ้นมาเนาะป้าอรก็จะถอนก่อนนะคะ ถอนออกให้เกลี้ยง ค่อยรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ แต่ทีนี้ก็ปล่อยให้เขาเติบโตเติบใหญ่นะคะ ตามกาลเวลาของต้นหอม ก็หลังจากป้าอรได้ ชำผักหอมก็ ประมาณ จะถึงเดือนแล้วนะคะแปลงที่ป้าอรกำลังถอนอยู่นี่นะคะ ป้าอรใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงก็คงจะถอนได้นะคะเนี่ยพอถอนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าอรจะพาคุณ เอฟ ซี มาดูนะคะ แปลงที่ป้าอรจะถอนให้คุณย่าพานะคะไป ดองนะคะดอง คนลาวก็จะเรียก ส้มผักเนาะค่ะเนาะ คนไทยก็จะเรียกดองนะคะผักดอง เดี๋ยวป้าอรพาคุณ เอฟ ซี มาดูนะคะ พอพอพอถอนแล้วนะคะพอถอนแล้ว เดี๋ยวป้าอรพามาดูค่ะ แปลงนี้ก็เป็นผักหอมนะคะหอม หอมเลยนะคะหอมเลย อันนี้กินใบนะคะกินใบ กินใบนะคะคุณ เอฟ ซี ป้าอรใส่ปุ๋ยเขียวปึ๊ดเลยนะคะ อันนี้คือกินใบนะคะกินใบกินก้านนะคะนี่ค่ะ ไม่ได้ถอนเป็นต้นนะคะ นี่นะคะหอมแบ่งแปลงนี้นะคะ ที่ป้าอรจะถอนไปให้คุณย่าพานะคะ ดองนะคะ คนลาวก็จะเรียกคันส้มเนาะค่ะเนาะ คันส้มพ่อแม่พี่น้องเนี่ย แปลงนี้นะคะ เพราะว่าป้าอรเก็บไว้นะคะเก็บไว้เพื่อที่จะดองไปให้ หลากหลายผู้คนนะคะที่อยู่เคียงข้างลุงพลป้าแตนนะคะอยู่ที่จำปาดงนะคะนี่ค่ะแปลงนี้นะคะป้าอรจะยกแปลงเลยนะคะคือจะถอนยกแปลงเลยนะคะเพื่อที่จะให้ย่าพานะคะดองเอาไปให้นะคะ หลากหลายคนเนาะค่ะเนาะได้กินกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเนาะก็ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะสวัสดีค่ะ